สวัสดีครับผมครูนินนะครับเราไม่ได้เจอกันมาสองปีแล้ว นะคลิปที่เคยเอามาลงที่ YouTube ไว้ ผมก็ไม่เคยไปดูหรอกครับ <laughs> สารภาพเลยไม่กล้าดูอาย แต่มีวันหนึ่งครับเพื่อนผมก็โทรมาบอกว่า มีรีบมาดูคลิปหน่อย นะมีคนดูเยอะแยะเลย ผมก็เลย นะทำใจเล็กน้อยก่อนไปเปิดดูโอ้ตอนแรกในใจคิดว่าจะโดนคอมเมนต์อะไรแบบไม่ดีเยอะแยะหรือเปล่าโอ้แต่ปรากฏว่า นะมีเสียงตอบรับที่ดีมากๆเลย ผมก็เลย นะตั้งใจที่จะทำต่อนะครับ อ่าวันนี้เรามาพูดถึงท่าโยคะง่ายๆเอ๊ะเดี๋ยวก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันง่ายหรือเปล่าแต่มันมีประโยชน์เอาไว้สำหรับแก้ท้องผูกนะครับแก้ท้องผูกปรับระบบย่อยปรับระบบขับถ่ายให้สมบูรณ์ วิธีทำนะครับ คือหนึ่ง เราจะต้องหายใจออกพร้อมกับย่อตัวลงเล็กน้อย เพื่อที่เราจะรีดลมหายใจของเราออกให้หมดจริงๆ หลังจากลมหายใจของเราออกหมดแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือการกั้นลมหายใจ พับคาง นะขมิบทวารและก็ทำตัวตรงๆ ถ้าเราทำถูก นะเราจะรู้สึกว่ามีอะไรมากดท้องของเรา นะถ้าทำได้เยอะๆท้องจะยุบลงไปเป็นแอ่ง และเราจะกั้นไว้สักครู่จนกว่าจะไม่ไหว นะพอกั้นไม่ไหวเสร็จเราก็หายใจเข้าออกธรรมดาก็เป็นเอาว่าเสร็จท่าเอาละครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับแต่บางคนเห็น นะบางคนโอ้ ใครจะไปทำได้บางคนบอกโอ้คุณนินนะเอาไส้ไปซ่อนไว้ไหนหรือเปล่าผมไม่ใช่กระสือนะครับยังเป็นคนธรรมดานี่แหละครับ คือจุดประสงค์หลักจริงๆนี่มันไม่ได้ว่าเราจำเป็นว่าจะต้องเอาท้องให้มันยุบลงไปขนาดนั้น นะแค่ให้รู้สึกว่าเวลาเราทำเนี่ยมันมีอะไรมากดท้องของเรา นะก็เป็นว่าใช้ได้แล้วและถ้าเราหายใจออกได้เยอะขึ้นเนี่ยท้องมันจะยิ่งยุบลงไปเรื่อยๆนะ เวลาเราทำเนี่ยเหมาะที่สุดเลยครับตอนเช้าครับเวลาเรานั่งทำกิจวัตรประจำวันส่วนตัวเนี่ย นะก็ให้เราทำเลย นะทำซ้ำได้ สี่ห้ารอบ นะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่า เรากำลังอิ่มอยู่นะหรือมีอะไรอยู่ในท้องคุกคิกคุกคิกนี่แนะนำว่าอย่าเพิ่งทำนะเพราะมันจะทำให้เราอึดอัดมาก นะลองเอาไปทำดูนะครับนะถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม